ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมสุดใจส่งทั่วไทย จะพาพี่น้องเกษตรกร มาดูครับนี่คือมะเขือ มะเขือที่ฉีดโสมแดงเล็กๆฉีดเป็นฝาแดงบวกอะมิโน โตมาเป็นลูกฉีดฝาขาวบวกอะมิโนทุกท่านดูเห็นไหมครับโน่นโน่นดูลูกครับโน่น ครับทุกท่านดูครับโน่นนั่น และดูครับเด้ดู การแตกแขนงครับดูแขนงดูสังเกตดูครับนี่ว่า แขนงครับดูครับดูเยี่ยมไหมครับเนี่ย แล้วดูครับดูลูกครับดูผลผลิตครับโน่น ชัดเจนไหมครับ เนี่ยครับพี่น้องเกษตรกรครับ ตัดสินใจนะครับท่านไม่ผิดหวังแล้วครับโสมแดงช่วยปลดหนี้ปลดสินครับช่วยลดต้นทุน ช่วยเพิ่มพูนผลผลิตครับท่านลงทุนน้อยแต่ผลผลิตของท่านเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือสวนของเจ๊แดงครับอยู่ ตำบลหนองหงครับ ตรงนี้เนื้อที่น่าจะ เอ่อประมาณ ไม่ถึงสองงานนะครับก็สองงานแต่เขาปลูกไม่หมดครับแล้วทุกท่านดูครับว่านี่เจ๊แดงบอกว่าใส่ ปุ๋ยไปแค่ ครึ่งลูกครับ <laughs> โอ้โหน่าเชื่อไหมครับ นี่ครับดูความงามครับดูตั้งแต่โคนยันยอดครับนี่เป็นเอ่อมะเขือหน้าแล้งนะครับ แต่ทุกท่านดูครับสังเกตดูสังเกตดูยอดไหมครับเนี่ยดูนี่ครับดูออกดอกครับดูดอก พอก็ให้ยอดแล้วก็จะเป็นดอกครับเป็นดอกครับ มันโอ้โหติดทุกลูกเนี่ยครับสวยไหมครับนี่ครับ เนี่ยครับท่านดูดูนี่เห็นไหมครับนั่นดูนี่นี่นี่ครับนี่ดูผิว เห็นไหมครับผิวก็จะเงาวับดูนะครับโน่นลูกทั้งนั้นครับเนี่ยนะครับ ชัดเจนไหมครับ เนี่ยครับตรงไหนก็ ดูครับโน่น โอ้โห เนี่ยครับทุกท่านดูครับนี่นี่เห็นไหม ไม่ต้นต้นสวยยอดแขนงดีครับดูนะครับเนี่ย เนี่ยดูครับมะเขือหน้าแล้งครับเนี่ย เจ๋วสุดยอดไปครับเนี่ย พอโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังเพื่อชีวภาพจุลินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดิน จะช่วยย่อยสลายวัชพืชใต้ดินทำให้ดินซุยร่วนทำให้ดินมีคุณภาพ ครับผมถ้าดินมีคุณภาพและเป็นธรรมชาติ เปิดผู้ปลูกพืชพืชจะงามจะเขียวครับนี่ดูใบครับ นี่คือใบเขียวเงาครับ เนี่ยครับ ต้นทุนประหยัดแน่นอนครับ ท่านใดสนใจโทรครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับ ผมสุดใจส่งทั่วไทยครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับผมเจดีสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวครับวันนี้ผมจะพา พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกมาดูพริกที่ฉีดโสมแดง ว่าดกขนาดไหนอ่าไปดูครับนี่ทุกท่านดูนะครับนี่ดู โอ้โห ท่านดูไหมครับ โอ้โหดูเห็นไหมครับนี่นี่ท่านดูทุกท่านดูพริกครับโอ้โหท่านดูครับนี่ ดูเม็ดดูครับนี่ ไม่ใช่ว่าเป็นบางต้นครับทุกต้น เห็นไหมครับโน่นดู แล้วสังเกตครับนี่พริกหน้าแล้งนะครับ ฝนไม่เคยตก ร้อนครับทั้งลมทั้งแดดแต่ทุกท่านดูครับว่าดูใบ เขียวตั้งแต่โคน ยันยอดยอดยันโคน แล้วดูครับทุกต้นดูเม็ด เนี่ยครับ ตัวนี้ช่วยโสมแดงช่วยลดต้นทุน ได้เป็นอย่างดีครับพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกพริก ครับผมผสมแดงช่วยลดต้นทุนครับลดค่าปุ๋ยลดค่ายาตัวนี้ช่วยลดต้นทุนได้อย่างดีครับ อ่ะครับโน่นครับโน่นโน่นเจ้าของสวนอ่ะคุณพี่ตรงนี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ฉีดสี่ครั้งแล้ว
สี่ครั้งหรือห้าครั้งครับ
สี่ห้าครั้งกันแน่
อ๋อฉีดไปทั้งหมดคุณพี่บอกฉีดไปสี่ห้าครั้งครับ แล้วตรงนี้คุณพี่ได้ใส่ปุ๋ยบ้างไหมครับ
ใส่เท
ใส่ไปกี่ครั้งครับ
ก็เท่ากับฉีดยาแหละ
อ๋อเราฉีดเราก็คือใส่ปุ๋ยช่วยด้วย
ใส่เก็บเก็บแล้วก็ใส่
อ๋อพอเก็บปุ๋ยแล้วก็ใส่โอ้โหทุกท่านดูครับนี่ โอ้โหเม็ดมันละละโอ้โหแน่นไปหมดเลยครับดู นี่ครับทุกต้นท่านจะดูต้นไหนล่ะครับ
เออคุณเธอ
ดู <laughs> ดูครับเม็ดแล้วดูสังเกตดูเม็ดครับ เนี่ยครับเม็ดโอ้โหดูเนี่ยสังเกตไหมครับดู ยาวเหยียดครับเม็ดยาวจิ้มดิน <laughs> โอ้โหครับ ครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับผมสุดใจส่งทั่วไทยครับ ครับผมสวัสดีครับ